นี่มันทำมันมีผลไหม
มันมันเสียมันเสียหมดแหละ
มัน อ๋อเสียหมดเลยเหรอ
มันไม่ได้ ที่อยู่ก็สามปีแล้ว
นี่ครับ อืม โอ้ อ๋อ ไม่ได้เลย มันจะละลายเนาะ มันจะเสียไปเลย ต้องรีบเก็บ
หา
ครับ
ไม่ได้
อ๋อ
เลยเวลา
อืม
ต้องมีที่กอง
ครับผม
มาเยอะๆคนนี้ลูกไม่กินก็ไม่มีที่กอง
อืม ทำยุ้งไม่ทันเลยเนาะ อืม สุดยอดมากเลยครับ อันนี้ถ้าเก็บแบบนี้เสร็จปุ๊บก็ต้องทำรอบใหม่ใช่ไหมครับ อืม เยอะมาก
เก็บ เขายึดแล้ว
อืม
แกตั้งยึด
อ๋อ เท่าแก่ไหมเอาให้ให้ทำแล้ว อืม
ว่าหมดปีอะไรเนี่ย
ครับ อ๋อ ปีหนึ่งมาทำได้กี่รอบครับเนี่ย
ปีนึงระวังหลายเที่ยวนะรอบเจ้าอะไรเงี้ย
หลายเที่ยวอยู่เนาะ อืม
ทีนี้ปีนี้เกลือมันถูกมันไม่ได้ขึ้นไง
อ๋อ ครับ เกลือถูกนะครับ อืม
มา
ถ้าเกลือแพงก็ได้หลายรอบหน่อยเนาะ
ได้
ก็น่าจะ
ต้องเกลือแพงบางๆเบอร์ฝาขึ้น
โอ้โห มันมีช่วงขึ้นช่วงลงเหรอครับ เกลือมันมันมันไม่แบบเท่าเดิมตลอดนะ อืม ยอดครับ นาเกลือ
หมดแล้วเหรอ
นี่ครับแล้วก็หาบมาแบบนี้นะครับ หาบมา
เลื่อนลงไหมน้อยปลูกมันโด ปลูกผักหัวตะพานมาอย่างนี้น่ะ หัวมันโด
อ้าม เสร็จแล้วทีนี้ก็กลับบ้านนะ
นี่ครับ เกลือครับ ครับเพิ่นเก็บวิธีการเก็บหน้าเกลือนะครับ ใส่แบบระบบแบบหาบนะครับ เดินออกกำลังกายนะครับเนาะ เป็นระบบแบบหาบนะครับนะผู้ใด เคยทำหน้าเกลือนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนะครับเนาะ หน้าเกลือเต็มไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านทุกการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับนายเกษตรก็มีประมาณนี้ครับเอา วิถีชีวิตชุมชนมาฝากกันนะครับพี่น้องครับผู้ใดมีความ คิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปครับรักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เนี่ยครับมาถึงแล้วครับหน้าเกลือครับพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นหาบเกลือแล้วครับ เป็นรอยแล้วครับ เป็นรอยคนนะครับพี่น้อง หาบเกลือพี่น้องหาบเกลือ